ออกมาได้บ่น้อบาด โอ้ สมกับเขาไปไกลกว่าหมู่อยู่ครับมื้อนี้ มาบ่เสียเที่ยว อุ้ย หอมมาเลยพี่น้อง นี่ครับ สูตรอาจารย์แจ็คครับ ตัวนี้ก้อยผงครับ นี่ โพดแฮง โพดแฮง ก้อยผงครับ ผมบ่แน่ใจว่าสองสามประตูนั่น เพิ่นเขายังยั่งไว้บ่ ถ้ายั่งอะน้ำมันก็สิต้านเนาะครับ มันก็สิเฮ็ดน้ำอยู่นี่ลงบ่สุด ครับ ใส่เลยครับ ใส่เลย นี่ ปลา 2 เส้นก็ได้ 2 เส้น นึงว่า 4 เส้นก็ได้ 4 เส้น
โอ้ มาแล้ว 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 สุดยอดเลย ยังบักดังเลยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC ผู้ติดตามช่องกลับบ้านนาทุกท่านครับ มื้อนี้มาแจ้งข่าวพี่น้องนำเลยครับ มื้อนี้วันที่ 13 มิถุนายนนะครับ ทางเขื่อนเพิ่นได้ระบายน้ำออกไปแล้ว เพิ่นลดน้ำไปแล้วเนาะครับ ตอนแรกว่าวันที่ 15 ครับ เฮาสิพานัดกันมาเก็บหอยเก็บปูนะครับ แต่เพิ่นลดแล้วล่ะครับ เพราะว่าพายุเข้าครับ ตอนนี้ พายุเข้าอุบลเนาะ ปลามื้อนี้หลายแฮงครับ เห็นพี่น้องเพิ่นว่าได้เป็นผู้ละกระสอบพุ้นน่ะ ผมก็จนได้ลางานมาพุ้นครับ เห็นบ่ครับ พี่น้องเพิ่นกำลังเก็บนำผักตบผักอันนี้ พอได้แหน่อยู่ครับ กันว่านำเก็บ ระดับน้ำตอนนี้คือลงคือคู่ปีเลยครับ ก็สิมีเกาะกลางเนาะครับ หม่องนี้หม่องหนึ่ง หม่องตั้งแคมป์ปีกายก็อยู่หม่องนี้ แต่ว่าไอ้เมืองเราไปตั้งพุ้นแล้วล่ะครับ แถวหน้าดำโดม คือตั้งแล้วมันจบเลยเนาะ ปีกายเฮาเลยยับอยู่ตลอดนะครับ พาพี่น้องมาเก็บหอยเก็บปูครับ เก็บแล้วเฮาก็พากันไปสร้างเขื่อนฝายชะลอน้ำเฮานี่ล่ะ ทางอันบ้านห้วยเหี่ยวเพิ่นก็เริ่มมาแล้วครับ ฮู้จัก บ่ฮู้จักหลายครับ เพิ่นฮู้จักแต่คนอยู่แถบนี้เนาะครับ ไปเบิ่งกันครับ สิหมานบ่
บ่เคยเห็นปลาหลายปานนี้
หมู่มาบ่ทันดีละผม
เก็บอย่างเดียว มันหลายหลาย
ครับ
แล่นลง แล่นลงน้ำน้ำนะ
พอมาถ่ายเช้าที่สัน
บ่ตั้งใจมา
ตั้งใจมาเลย
บ่ตั้งใจ
โอ้
คิดว่าสิมาเล่นนำน้องอยู่นี่ซื่อเด้
โอ้
ซื้อเหล้ามาว่าจะมากินเหล้าแซ่บๆ โอ้ย ลืมเหล้าเลย
เออ หาปลาซ้ำ
โอ้ย มันม่วนนี่แหละ
ห่วย มันบ่แม่นหาง่ายๆ ปีละเทื่อเนาะพ่อเนาะ
เออ
เดี๋ยวปลาพอแล้ว โอ้ย ปลากำก็ได้ตัวนี้
อันนี้มารอบสองเลย
มารอบสองบ่ เอาไปไว้แล้ว
เอาไปไว้แล้ว
เออ เต็มคูเลยบัดนี้ อันธรรมดาเพิ่นบอกว่าวันที่15เด้ครับ มาตานี่เพิ่น เปิดขึ้นเรื่อย
ครับก็คือหมายความว่า ปล่อยน้ำเด้ถ้าบ่ปล่อยน้ำ เมืองอุบลมันสิท่วมแม่นบ่
ครับ
บ้านมันลงเร็วลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเด้ บ้านมื้อเช้านี้ ที่แรกว่าจะมาเก็บบักหอย
ครับ
หอยหันมาว่าแม่น
บ่
ขาวเต็มอยู่
อุ้ยคือสิเป็นตางามคักเนาะ
จนได้ถอดเสื้อใส่ มึงมีหยังใส่
โอ้
โปวดไป
โอ้บ่มีไผจัก ถ้าผมอยู่นี่ผมว่า15ผมก็เลยถา15อย่างเดียว ลักเปิดบ่ครับโอ้ยแต่เสียดายนี่เนาะ หูยินข่าวครับหูยินข่าวกับฝ่าวมาให้กันพี่น้องแถวนี้เพิ่นกับบ่ฮู้คือกันได้ครับว่าสิมีบ่มีเนาะว่าสิเปิดบ่เปิดนะ ถือตัวแล้วเฮาครับพี่น้องมันก็เว้าบ่ได้ครับถ้าปริมาณน้ำมันหลายเพิ่นก็สิเปิดอยู่ตลอดธรรมดาเพิ่นก็เปิด บ่ปานนี้นะแต่ว่ายังทันได้สุดนะครับ วันที่15น่าสิเปิดบานสุดนะครับพี่น้องผมกำลังเริ่มมาแล้วครับโดมครับตัวนี้น้ำจากเขื่อนสิรินธรมาครับตัวนี้ เห็นบ่ครับน้ำมีเกาะแท้ครับปีนี้ มันสิมีเกาะอยู่หันเข้าสิเข้าไปตึก ถ้าน้ำมันวกกันนี่กันครับให้มันเห็นโขดหินก่อนตอนนี้พี่น้องก็ทยอยมาแล้วล่ะ เห็นแน่แล้ว นี่ครับ งามแห้งครับงามแห้งครับมื้อนี้แต่ว่าหันอากาศบ่เป็นใจเพราะมันได้ฝนตกเบิดมื้อครับ ถือกับมือพายุเขาเฮานำ เข้าไปเบิดแล้วว่าซั่นแต่เช้าเปิดชั่วโมงเดียวเท่านั้น ถ้าสิไปพาไปเบิ่งบ่าวโจกัน เพิ่นมาแต่ไกลเลยครับผมยินข่าวจากไทบ้านด้วยกันผมก็ล่างง่ายเครื่องมือมาเลย ผมยินข่าวว่าเปิดผิดพลาด ทางเทคนิคนิดนึงครับ แจ้งบ่ทันกันนะครับบ่รู้อีหลีว่าเขาเปิด หรือว่าปิดแนวไหนเนาะครับมันสิข้างโคกอยู่สิครับ ป่าขนาดเขามารุ่นได้ครับนี่ เพิ่นเปิดแล้วแต่อันนั้นพุ่นนี่ มันสิมันลงเร็วแฮงครับเพิ่นว่า บ่เคยเห็นปลาหลายปานนี้คือจังถ้าพอเราเว้า เบิ่งหัวหน้าเพิ่นตึกเฮียก่อน เวลามาตึกจังซี่ครับแต่พี่น้องสิมาเนาะครับมาได้แล้วเด้อตอนนี้ เพราะว่า วันที่15น่าจะเปิดสุดนะครับพุ่นแล้ว2 เส้น3 เส้นพอได้อยู่ครับมาแล้ว ปลามาแล้ว ลางานมาเลยบ่บ่ได้เฮ็ดงานบ่
งานยังนะ
โอ้ยถ้าโอ้เหียใหม่พร้อมตัวนี่ โอ้โห โหดไป เอาได้นี่นะครับ พวกปลาเปลี่ยนปลามั่งนี่นะครับโอ้เหียใหม่เลยครับมื้อนี้ มาเลยครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อมาได้เด้อช่วงนี้พี่น้องสิมาเด้อ เอา โอ้นี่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 ครับนี่นี่นี่ปลากระแยงปลากระแยง นี่เขามองสิครับ ตามหนามมันยัง ขั้นในบก
พ่อคะ
หึ
นี่
เออเอาไหมลูกเอาไหมจับจับจับ เออไหนบ่ โอ้ น้องนี่ไม่มีไผลงเว้ย น้องนี่ตั้งจักคุณนะนี่ ไปไทยครับ พูนนะโอ้พูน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 มาแล้วบิ๊กมาแล้ว เออ
ปลาตัวนี้
พูนนะโอ้พูนครับอยู่ในพูนเต็มเลย
ปลายังนี่
ฮะ
มันมีหนวดน่ะ
ปรากฏบ่ ปรากฏปลากระแยงมันยังเหรอ เอาถังมาใส่ครับถังมาใส่ โอ้พูนนะ
อุ้ยมันมีหนวดด้วย
มีเบิดสุปลาครับวันนี้ เดี๋ยวแต่พวกคนพากันได้ปลาใหญ่เมื่อเบิดแล้วครับพวกคนมาเอาเด้อปลา น้ำมันลดเร็วนี่ ปลาไทยครับตัวนี้ ปลาเรียบร้อย กำลังบืนขึ้นครับกำลังออกที่นี่ เออ พี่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 บิ๊ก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 พูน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  พูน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  เอาไหมหำเอาไหมหำ พูนพูนเห็นอยู่ว่าพูนเห็นเต้าโตมันพูน พูนพูน เอาอะไรเด้อเอาอะไรเด้อ เอา เห็นอยู่บ่ตัวบ่เห็นสบ่ นี่นี่หำนี่นี่เบิ่งเหี้ยนี่
เออเห็นอยู่
เออสองตัวพุ่น ไหนบ่ พลาดแล้วเฮาวะ
เห็นอยู่
นั่น เฮ้ยปลากำลังบืนขึ้นครับกำลังน้ำกำลัง นี่สองตัวพุ่นได้เฮาขึ้นมาด้านบนแล้วครับตอนนี้เฮามาซุ่มหมองอยู่เฮา มาเบิ่งครับวันนี้เราสิมานบ่มานแต่ตอนนี้เฮาบ่ทันได้ต้านเขื่อนอยู่หรอกในเมืองก็สิมาจักหน่อยพุ่นนะครับประมาณ 4-5 โมงแลง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมา อัปเดตซื่อๆแล้วครับมื้อนี้คือบอกพี่น้องเลยว่า ถ้าพี่น้องอยากมาคือมาได้ได้ครับซ้ำตึกเหียเนาะ ตอนนี้ปลากำลังขึ้นครับเดี๋ยวไปเบิ่งหัวหน้าแผน กับหัวหน้าโจก่อน เติมตึกแล้วครับหัวหน้าโจครับดอกนี้ครับเล่นน้ำแห้งได้เท่านี้ ประมาณบ่าย 3ครับสิเฝ้าเมื่อลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือกันนะครับนี่อาจสิบ่ได้ช็อตเด็ดๆกับบ่ว่ากันเนาะครับแต่เฮาอัปเดตเนาะครับ โอ้ตุ่มเลยตุ่มเลย หัวหน้าโจครับ ไหนฝ่ายผลิต <laughs> โอ้ตุ่มยังดี เออ เป่าสะอาดที่เก่าครับ เลยปลามาเหมือนกัน มาว่าท่านปลาใหญ่แล้วไปตู้เหรอ โอ้ย นี่ โอ้ปลาสูตร ไปขัว โจกใหญ่นึงครับปลาขึ้นแล้วได้นี่ ปลากำลังขึ้น นี่ปลาขัวใหญ่มากแล้วครับ นี่2 โตโลครับใส่นี่ อายเราตึกอยู่น้ำแห้งตัวนี้เรารอจังหวะเอาครับขวดข้างหน้าแผนบูใหญ่เลย อะ ลองเมืองอายเนาะครับ อ้าวพูดว่าท่านในหูหลายครับตอนนี้ ของเรา รอจังหวะครับบ่ได้ว่าตึกไปโลยๆเลยนะว่าหั่น โอเคอยู่ อายคนอยู่ในบ้านนี่นะครับ ได้บ่ได้ โอ้ยเฮียของเราซะเนาะเบิ่งของเราโอ้โหโอ้ อายมาจังโมงอาย มาจังโมง4 โมงเช้าโอ้บ่ได้เก็บปลาของเขาเหรอ โอ้ตึกแหอย่างเดียว โอ้ แห2 เส้นดอก เปิดผู้เดียวเลยครับสีค่ำเลยว่าสันน้ำโดมมันสิเปิดนะครับ ปวดความไกลเลยครับเนี่ย เอาไปตื้อข้างในเลยปลากำลังขึ้นครับปลากับพ่อได้อยู่แต่ว่า กับว่าท่านขึ้นคือปีกายนะครับ ตอนนี้หูจักจากหมองมันนะครับหูจักหมองมันจะเข้าไปได้แล้วครับมันอันตรายเลยครับ เข้าไปในนี่ ทางเขาเป็น หัวหน้าแผนครับ แผนรถเกี่ยว เฮ้ยได้วะ ได้วะ โอ้น้ำเป็นตะเลนแห้งพี่น้องแต่ว่าคุณแรงหน่อยครับช่วงนี้ฝนตกใหม่ๆเนาะ เอ้ยงุ่มใหญ่เลยบาดนี้ โอ้เกาะกลางนี่มีเรือเข้าไปเห็นไหมครับคุณ แถวนั้นตะกี้นี่พี่กายนี่ซะเลยละ หัวหน้าแผน งุ่มใหญ่เลยคือโดนเถอะเนาะ เฮ้ยอุ้มมาเลยบาดนี้ได้อยู่หัวหน้าแผนครับ นั่น ออกมาได้เพราะเนาะบาทนี่ โอ้ สมกับเขาไปไกลก็มูอยู่ครับมื้อนี้มาบ่เสียเที่ยว อุ้ยหอมมาเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ชัดแน่จังหน่อยพี่ไกลนั่นน้ำหน่อยกว่านี้ครับพี่น้อง เพิ่นก็เลย ผมบ่แน่ใจว่า3ประตูนั่นเพิ่นเขายังยั่งไว้บ่หายั่งน้ำมันก็สิต้านเนาะครับมันก็สิเฮ็ดน้ำอยู่นี่ลงบ่สุดมันก็สิเฮ็ดให้ หินอยู่นี่มัน ลึกนะครับ โอ้โหหาเบิ่งวันที่15ครับจะเป็นแนวใด เดี๋ยวมาเบิ่งปลาซีเส้นหัวหน้าแผนก่อน เบิ่งปลาซีเส้น หอมมันใหญ่เลย โอ้ยเมืองงามแห้งครับ แต่พิษแต่ สภาพอากาศบ่ดีปานใดนะครับฝนตกครับอุบลเฮาช่วงนี้พายุเข้า3มื้อติดต่อกันเลย ฝน ธรรมดาเฮาสิย่างไปฮอดพุ่นจนได้เด้ ปีนี้สิเป็นแนวใดเด้อพี่น้องคันน้ำแห้งสินี่เกาะกลางเข้ายากเด้อครับ เอ้าหัวหน้าโจกับหัวหน้าโจมานำกันครับคู่หูครับดูโอเพิ่น หัวหน้าโจรถเกี่ยวครับใครมีรถเกี่ยวมักซ่อมนี่เล่าได้ครับเฮ็ดให้เลย ขึ้นให้ไหมเลยเด้อนี่รถเกี่ยวคูโบต้า โอ้โหโหตาทางแห้ง โซ่กล้องนี่เป็นจังไดเอาเวิร์ดสองนี่เป็นจังได โอ้ยออกมาทางใดอยู่ปลา2 โล เบิ่งยาวๆครับเบิ่งบรรยากาศเฮาไปนำ ถ้าพี่น้องสิมาครับแนะนำเส้นจุด8เนาะเส้น7เส้น8 2เส้น3เส้น4เส้นนี่แหละครับ มาเลยปลาใหญ่ ปลาใหญ่เฮาก็สิเล่นมา7-8เส้นพุ่นล่ะแต่ว่าต้องเข้าไปข้างใน แต่ช่วงนี้ถ้ามักกินก้อยหรือว่าเอาซ้ำกินนี่2เส้นพอดีได้อยู่เห็นบ่ล่ะ ปากกาบ่ โอ้โหยินเสียงน้ำแห้งดีครับ ปากกาครับเป็นปากกา พุ่นมาแล้วพุ่นของแท้เขาพุ่น สมก็ไปไกล เมื่อยนึงนะไปกลับผมว่า
มาแล้ว
หัวหน้าแผนครับพอดี สมก็ไปไกลเนาะแน่หอบมา2 โลวาอยู่ ได้อยู่บ่ <laughs> อ้าวปลดครับบาทนี่โอ้คัดใส่เลย คัดใส่เลย นี่ปลา2เส้นก็ได้2เส้นยังมา4เส้นก็ได้4เส้น บ่ค่อยมีคนมาครับตอนนี้มีแต่หัวหน้าแผนกับหัวหน้าโจยละพอได้เบิ่งเพิ่นนี่นะครับนี่ โอ้ปลา4เส้นคัดใส่เลย อ๋อ งามแห้งครับงามแห้งครับ มาแล้วขอจับไปให้ พอได้อยู่ครับ กำลังขึ้นมาแล้วครับ ไปได้จังไหนมองหันไปลงจะได้มองหัน ลงน้ำพักก็ดีวะ มองหันว่า โอ้ เป็นจกโลกพอดี
แหบ่อยู่
พูด ฮะ
แหบ่ลง
แหบ่ลง มันเบาโหดวะ
อยู่เบิ่มเลย
โอ้ คุ้มอยู่ขันเข่าไปไหนเนาะ แต่พิษแต่ ออกมายากไรเนาะ
ออกหากได้
ครับใส่งามๆสวยๆเลยหัวหน้าแผนเห็ดแล้ว โคตรครับบาดนี่ เอาครับ จัดหม่องหน่อยๆ มาเลย เออ พอได้เก็บแล้ววะ น้ำแห้งอีหลีครับ สงสัยฝนตกข้างบนนะครับ ตอนนี้ น้ำดำมาเลยละ มาเบิ่งอ้ายแล้วครับ ดอกนี้ พูดน้ำดำมาเลยเลยครับ อ้าว อ้ายเราเป็นเพิ่งตาดนี่ละ บ่ต้องลงลึกครับ กินง่ายๆ ครับ ไปขวางเขาอยู่ แหมัดจอมครับตัวนี้ เป็นสันๆ ง่ายๆ ครับ มื้อแรกก็ดีจังซี่นะครับ คนบ่ทันได้หลาย คนบ่ทันได้จัก แต่ผมยังบ่จักตัวครับ จำห่าวมันมา มีบ่ พอได้บ่ แหม พอได้ของเราอยู่ ดอกนี้ โคตรบาท เออ ปึ๊บ มา ผมจับไปให้ แหม พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ สองเส้นเรา รอจังหวะครับ รอจังหวะมาพักน้ำพอดี แต่ว่าเบิ่งน้ำที่ครับ โอ้ย ฝนมาแฮงแท้ละมื้อนี้ วิสัยทัศน์พอดีเลยครับ น้ำดำมึกมาเลย สงสัยสิตกข้างบนนี่แหละ แถวๆ อันเขื่อนสิรินธรเนี่ยผมว่า น้ำแห้งกว่าเก่าครับตัวนี้ เอา กดเรียบร้อยครับ อ้ายเรา รอประมาณ 4-5 นาทีครับ จัดอีก ตอนนี้ปล่อยน้ำโดมมาแล้วครับ เขื่อนสิรินธรเฮา น้ำดำครึ่งเมืองมาเลย 4 โมงแลงเนาะครับ กินง่ายๆ ครับมื้อนี้ ได้หน่อยได้หลาย แต่ว่าอาศัยม่วนครับ ซ้ำสิก้อยนี่มาโลดนะพี่น้อง ได้บ่ ถืกบ่ บ่ โอ้ ได้อยู่ โอเค โอเค ได้อยู่ ตาละซ้ำนี่ก็โอเคละ มา ตา เอ ตึกลงซ้ำนี่ ซ้ำนี่เบิดมื้อ ห่วย ขอโทษเด้อ <laughs> เรามาแต่ 4 โมงเช้าครับ น้ำโดมปล่อยครับ น้ำโดมปล่อยพอดี ปลาขึ้นหลายบ่จักบัดมื้อแลงเฮา เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ 4 โมงแลงนะครับ เดี๋ยวผมสิได้พากันขึ้นเมือก่อน ข้างบนก็คนก็บ่ทันได้หลายครับ ปลาก็พอได้อยู่ ตึกก็พอได้มาก้อยแท้ละ คันปลาขึ้นนี่ก็สิน่าสิ ถือว่าโอเคเลยล่ะครับ ปีนี้น่าสิหลายอยู่ครับปลา ในมื้อแลงนี่สิพา พี่น้องไปกินก้อยปลาครับ ไปหมองแม่นเพิ่นตักนะครับว่าแม่นเพิ่นตักอยู่ข้างล่างเนาะครับ อ้ายมาเล่นน้ำเพิ่นก็เลยว่ามาหาก้อยปลากินริมเขื่อนเถอะเว้ยเพิ่นว่า ผมก็บ่ฮู้ว่าวันที่13เขาสิเปิดนะครับ แต่ว่าสิได้บ่ได้หรอกได้ก้อยบ่ล่ะคันบ่ได้ก็สิเอาอยู่ตัวเก็บนี่ล่ะไปก้อยนะครับ เดี๋ยวเฮา ไปถามเบิ่งมื้อแลงครับก้อยปลาน้ำกันบ่ทันได้จบคลิปเด้อครับเด้อพี่น้อง ไปครับผมหัวปัญญาสิไปต้ม มาหากินสดๆเลยครับ บ่มีสดกว่านี้แล้วโอ้ถือคือเก่าครับมื้อนี้ ได้คือเก่าได้คือเก่า <laughs> โอเคครับไปไปไปเอาไปฮะ
บอก
เลือก
เบิ่งเว้นเขาตึกแหมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
อันนั้นมีดที่เขาโฆษณาบ่นี่พัน3 บาทฮักนี่
แมน
แขนนี่ฮัก น้อยๆจะ100%
อืม
ดังก็ค่อย
อืม
หาปืนก็ค่อย ตัวนี้ก็ใหญ่กัน จะจ่างว่าที่ตัวเดียวพวกนี้ก็เจ้าไม่นอนเหือน บ่เมื่ออาบน้ำ จะสองส่วนหมา
ห้องมือได้ก็กินแต่เหล้า
เขาอยู่นี่ ก็ได้เศร้า เอา
ไปซีเบ็ดบ่
บ่
สิไปส่งบ่กลางนี่วะ
บ่ไป หอนนะฮะพามาจับ พ่อเราบ่เนี่ย นี่
อูปลาย่อนครับตัวนี้อูปลาย่อนพร้อมเลย
หาแนวเซ็ตมีดให้ก่อน
นี่ครับเลือกอูเลยครับ
ขออนุญาต จะแบบนี้ กินใส่เป๋า
โอ้ปลาย่อนไง
เงินบ่ไหลเริ่มตูบ โอ้เกลือหลายโพดดีวาน ให้แบบสำเร็จเนาะ ถึงแน่มันก็จะบ่เป็นหยังแน่หรอกเนาะ
วางลงเลยครับ ตายมันตาย จะทุ่ม
ตัวนี้ปูปลาย่อนครับตัวนี้ มา
ใส่ลูกโดดน้ำได้
ลูกตัวน้ำเนาะ
เครื่องทั้งไก่เด้อเครื่อง
เพียนมาตัวนี้ก้อยครับตัวนี้
ปาดบักหน้าวบ่ทันเดียวอยู่
ส่งยากกับหมู
โอ้ยอัน
เข้มตายบ่เอาเดือด
เนียงเนียงมันแตก คัน
<laughs>
โอ้มันก็เบื่อ ที่มึงน่ะกดเส้นจังหน่อย
เข้ม
เข้ม เกลือตอนคั่นที่มันใส่หลายบท มันบ่แก่นเนาะ บ่ต้องล้างพร้อม
มันสิบ่นัวบ่
แม่น
มันนัว
ผักสะแยะ
อันไฟนี้ในมือก่อน
อุ้ยโหดแห้งก้อยผง
เอา
อุ้ย
ลงเลย
หูแดงจึงครึ่ง เพชรมาแจก หูคือแดง
เมา
เมีย
เมา
นี่ครับสูตรอาจารย์แจ็คครับตัวนี้ก้อยผงครับนี่
ผมต้ม
โผดแห้งโผดแห้ง ก้อยผงขามูลครับตัวนี้
เอาเปียกนี่
พอสิม
เปียก เราจะได้กินอยู่ รูปเดียวกันได้บ่ แบบกวดน้ำเด้
แซ่บแซ่บ
โอ้ มันเอาน้ำมันมาใส่
คลิปช่วงหลังนี้เป็นการกินที่พวกผมพากันเปิดเพลงครับ เขาแจ้งมาว่าติดลิขสิทธิ์ ผมได้ตัดออกแล้วเนาะครับ สิบ่ได้เห็นตอนกินหรือว่าตอนเฮ็ดจากนี้ไปครับ ขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้นำ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องกลับบ้านนาหน่อยเด้อครับ ขออภัยหลายๆ ครับ เดี๋ยวผมสิดูแลและปรับปรุงใหม่ครับ สวัสดีครับ